สามรัฐมนตรีคมนาคม ถือฤกษ์เข้ากระทรวง เก้า โมง ข้าราชการ นักการเมือง ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และนายสุรพงษ์ ปิยะโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เข้าพบปะผู้บริหาร ณ กระทรวงคมนาคม ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชยธรรม์ พรหมศร ปลัดกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงคมนาคม และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ให้การต้อนรับ โดยได้ถือฤกษ์การเข้ากระทรวงที่เวลา เก้า นาฬิกา เข้ากระทรวงพร้อมกันทั้งทีม นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ในวันนี้ได้มีการพบปะผู้บริหารและหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคมนาคม เพื่อแนะนำตัวทำความรู้จักกัน โดยยังไม่มีการมอบนโยบายแต่อย่างใด เนื่องจากต้องรอการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เสร็จสิ้นก่อน จึงจะมีการประชุมมอบนโยบายอีกครั้ง ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อเร่งรัดผลักดันการดำเนินงานของกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการให้บริการด้านคมนาคมขนส่งในทุกมิติ ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างเสมอภาค และให้ความสำคัญกับการบูรณาการ การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อโครงการให้เกิดความเชื่อมโยงด้านการขนส่ง ระหว่างทางน้ำกับทางราง ส่งเสริมการลดต้นทุนโลจิสติกส์ เป็นนโยบายหลักๆ เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยมีต้นทุนการส่งสินค้าที่สูงกว่าประเทศอื่นมาก ดังนั้นนโยบายของรัฐบาลจึงต้องเน้นเรื่องการลงทุน ระบบรางให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยลดต้นทุน ส่วนการผลักดันโครงการลงทุนทั้งหมดนั้น นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้อย่างชัดเจนว่า อะไรที่สามารถทำได้ตามกรอบจะดำเนินการทันที ส่วนโครงการที่ยังติดขัดอยู่ต้องรอ เช่น ค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เนื่องจากการมีรายละเอียดด้านสัมปทาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการ ทั้งนี้หากสามารถดำเนินการได้ จะทำให้เพิ่มจำนวนผู้โดยสาร และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมย้ำว่า กระทรวงพร้อมให้การสนับสนุนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยให้เป็นไปตามเป้าหมาย ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำการทำงานของรัฐมนตรีเพื่อให้ประเทศ ประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด นายมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า พร้อมทำงานในทุกด้าน ไม่ได้มีการต่อรองว่าอยากดูหน่วยงานไหนเป็นพิเศษ ตอนนี้ต้องรอดูว่ารัฐมนตรีจะมอบหมายให้ดูแลหน่วยงานใด ซึ่งในฐานะเป็นผู้บริหาร ต้องพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งเชื่อว่าหน่วยงานที่ปฏิบัติงานอยู่แล้ว จะสามารถทำงานร่วมกันให้ประสบความสำเร็จได้ ส่วนเรื่องของการจัดทำแผนงาน มีทั้งระยะสั้น ระยะยาว และเร่งด่วน โดยจะผลักดันทุกนโยบายของรัฐบาลไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ และตอบสนองประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้ ซึ่งมองว่างานกระทรวงคมนาคมเป็นงานที่ให้บริการ อาทิ สนามบิน การขนส่งทางบก ขณะที่รัฐบาลก็สร้างเป้าหมายจากการท่องเที่ยว จึงอยากให้มีราชรถยิ้มเป็นหน่วยงานคมนาคมที่มีบริการที่ดี ปลอดภัย เพราะเป็นด่านแรกในการรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นจึงต้องดูแลความสะดวกด้านการเดินทาง เพื่อสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกด้วย
ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุรพงษ์นะคะ ท่านอธิบดี ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ เราได้เดินทางเข้ามาสักการะศาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกระทรวงคมนาคม แล้วก็ได้มาพบปะนะคะ ผู้บริหารของกระทรวงคมนาคม จริงๆ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนสื่อมวลชนนะคะ ว่าเราจะมามอบนโยบาย ให้กับการทำงานของกระทรวงคมนาคมอีกครั้ง หลังจากที่ทาง นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีได้แถลงต่อ ที่ประชุมรัฐสภานะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง ในส่วนของการทำงานเราก็จะ ตั้งใจทำงานนะคะ ให้เป็นรัฐบาลของประชาชนนะคะ สิ่งใดที่มันเป็นปัญหาความเดือดร้อน เราก็จะลงมือทำทันที ก็จะต้องนำคำกล่าวของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ ให้โอวาทกับพวกเราในการประชุมคอรอมอนัดแรกนะคะ เรื่องของความโปร่งใสในการทำงาน ให้ความเป็นธรรม ในการโยกย้ายของข้าราชการของคนทุกกลุ่มนะคะ ซึ่งการทำงานเหล่านี้นะคะ เราต้องบอกว่า ภาระที่เรารับมาจากพี่น้องประชาชนคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้นะคะ เราจะทำงานให้หนัก แล้วก็คงต้องขอความร่วมมือกับข้าราชการทุกหน่วยงานของกระทรวงคมนาคมนะคะ รวมทั้งสื่อมวลชนนะคะ พี่น้องประชาชนที่เราจะร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ ก้าวข้ามความขัดแย้ง และนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้ทันสมัย และก็ทันโลกกับความคาดหวังของพี่น้องประชาชนค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่าการทำงานจะต้องโปร่งใส ทำหน้าที่เต็มที่ และต้องไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม ในส่วนของการตอบคำถาม มองว่าคำพูดนักการเมืองเป็นนาย อะไรตอบได้ก็จะตอบ และในการตอบจะตอบในเชิงนโยบาย และจะใส่ความเห็นของนักการเมืองไปด้วย นางมนพรกล่าว ข่าว news24 ชุติการไหลวาริน รายงาน